อิ่มวันนี้กินอะไรดี
กินเตี๋ยวไหมรู้สึกว่าแบบช่วงนี้เบื่อข้าวมากเลยอะ
เออ น่าสนนะ
เออใช่ไหมแป๊บหนึ่งนะ อุ่น
มีอะไรอ่ะ
เห็นกระเป๋าตังค์ปะ
ไม่เห็นนะ
กระเป๋าตังค์หาย
กระเป๋าตังค์หาย
ไม่แต่เมื่อเช้ายังซื้อของอยู่เลย
เอาดีหาดูดีๆก่อน เฮ้ย ตัวอะไรเนี่ย
เราคือ RRU Hero
คือตัวอะไรอ่ะ
คือแอปพลิเคชันที่ช่วยตามหาของของโรงเรียนรัฐราษฎร์อุปถัมภ์
ใช้ยังไงอ่ะ
งั้นถ้าอยากรู้เดี๋ยวตามเราไปดูกันเลย
แอปพลิเคชัน RRU Hero เป็นแอปพลิเคชันที่ส่งเสริมทางด้านความซื่อสัตย์ โดยเน้นที่การคืนของอย่างมีความรับผิดชอบ
โดยวัตถุประสงค์ของการดำเนินงานนะคะ จะแบ่งเป็น สาม ข้อค่ะ หนึ่ง เพื่อพัฒนาแอปพลิเคชัน RRU Hero ในการเพิ่มประสิทธิภาพการดำเนินการคืนของที่พบเจอภายในสถานศึกษา สอง เพื่อส่งเสริมคุณธรรมด้านความซื่อสัตย์ในหมู่นักเรียนเกี่ยวกับการคืนของที่พบเจอผ่านแอปพลิเคชัน RRU Hero และ สาม เพื่อสร้างแรงจูงใจให้นักเรียนกระทำความดีด้วยระบบสะสมสแตมป์ความดีค่ะ
สาเหตุและปัญหาที่เราทำโครงงานนี้นะครับ จากการรายงานของคณะกรรมการนักเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก พบว่ามีปัญหาหลายประการที่ส่งผลกระทบต่อบรรยากาศการเรียนการสอนภายในโรงเรียน เมื่อพิจารณาสาเหตุของปัญหา พบว่าปัญหาที่ หนึ่ง เกิดจากนักเรียนบางส่วนที่ไม่กล้าคืนของ หรือไม่เห็นความสำคัญของการคืนของ เนื่องจากเกรงว่าจะถูกเข้าใจผิดว่าเป็นผู้ขโมย ปัญหาที่ สอง นักเรียนของเราขาดช่องทางการติดต่อสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะในรูปแบบของดิจิทัล และปัญหาสุดท้ายปัญหาที่ สาม นักเรียนของเรายังขาดแรงจูงใจในการกระทำความดีครับ
โครงงานของเราเชื่อมโยงกับหลักธรรมข้อพระธรรมสี่ได้แก่ หนึ่ง สัจจะแสดงถึงความซื่อสัตย์คือการไม่เอาของที่ไม่ใช่ของตนเอง สอง ธรรมะ การข่มตนไม่ให้มีความโลภมากและไม่ให้ความอยากได้ครอบงำ สาม ขันติ การตามหาเจ้าของต้องใช้ความอดทน สี่ จาคะ การสละโอกาสที่จะได้รับประโยชน์ส่วนตนค่ะ
โดยโครงงานเรื่องนี้นะคะ มีการบูรณาการหลักธรรมฆราวาสธรรมสี่โดยเน้นหลักสัจจะและพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่เชิญลงพิมพ์ในหนังสือพิมพ์วันเด็ก เมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ใจความว่าความซื่อสัตย์สุจริตเป็นพื้นฐานที่เด็กทุกคนจะต้องฝึกฝนอบรม เพื่อให้เกิดต่อตนเอง เพื่อจะได้เป็นคนดีมีประโยชน์มีชีวิตที่สะอาดและเจริญมั่นคง และพระบรมราโชบายด้านการศึกษา ของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ สิบ ด้านที่ สอง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงมีคุณธรรม ซึ่งแสดงให้เห็นว่าแอปพลิเคชัน RRU Hero เป็นนวัตกรรมดิจิทัล ที่ช่วยปลูกฝังคุณธรรม และเป็นตัวช่วยในการติดตามของหายกับสถานศึกษาได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ
ค่ะ ต่อมาในส่วนของผลการดำเนินงาน เราสามารถแบ่งออกทั้งหมด สอง ส่วนด้วยกันค่ะ ส่วนแรกเป็นส่วนของผลการแจ้งของหาย การแจ้งพบของ และการได้รับของคืนผ่านแอปพลิเคชัน RRU Hero ตลอดปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบแปด พบว่านักเรียนของเรามีการแจ้งของหายและการแจ้งพบของอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด กรณีค่ะ และมีการได้รับของคืนอยู่ที่ เจ็ดสิบสี่ กรณี โดยสามารถคิดเป็นร้อยละ แปดสิบเอ็ดจุดสาม ของการแจ้งของหายและการแจ้งพบของทั้งหมดค่ะ และในส่วนที่ สอง เป็นส่วนของผลการวิเคราะห์ทัศนคติด้านความซื่อสัตย์หลังการใช้งาน พบว่านักเรียนของเรามีทัศนคติด้านความซื่อสัตย์อยู่ที่ สี่จุดแปดสี่ ซึ่งอยู่ในลำดับเกณฑ์ที่สูงที่สุดค่ะ
ทีนี้พอจะเข้าใจที่มาของแอปพลิเคชันนี้หรือยังล่ะ
งั้นก็แปลว่าของที่ทำหายเนี่ย เราจะได้กลับคืนมาจริงๆใช่ไหม
ใช่แล้ว
งั้นอย่างนี้เธอจะได้กระเป๋ากลับคืนมาแล้วสิ
ใช่
พี่คะเจอกระเป๋าตังค์หายค่ะ
ได้เลยครับ เดี๋ยวพี่จะช่วยลงทะเบียนแอปพลิเคชัน iHero ให้ดูนะครับ ในฐานะผมเป็นตัวแทนแอดมินแอปพลิเคชัน iHero ผมจะสาธิตในการใช้งานแอปพลิเคชัน iHero ให้ดูนะครับ เชิญรับชมได้เลยครับ
การใช้งานแอปพลิเคชัน RRU Hero เมื่อพบเจอของหายในโรงเรียน ให้นำของนั้นส่งที่ห้องประชาสัมพันธ์ ที่พี่ทีมงานจะสอบถามข้อมูลเบื้องต้น เช่น ชื่อนามสกุล รหัสนักเรียนสิ่งของที่พบ สถานที่ และเวลาที่พบ จากนั้น ข้อมูลจะถูกบันทึกลงในระบบแอปพลิเคชัน RRU Hero โดยจะแสดงป๊อปอัพในลักษณะรูปภาพรวมถึงชื่อ สกุล ของนักเรียนที่พบเจอของ เพื่อประกาศแจ้งให้เจ้าของมาติดต่อรับคืนได้อย่างรวดเร็ว เมื่อนักเรียนแจ้งของหายเรียบร้อย ทีมงานแอดมินจะบันทึกชื่อของผู้กระทำความดีไว้ในระบบ อีกทั้งยังได้รับสแตมป์ความดี โดยสามารถใช้โทรศัพท์ของนักเรียน สแกน คิว อาร์ Code จากทีมงาน เพื่อสะสมสแตมป์ผ่าน ไลน์ โอ เอ ได้เลย
พี่คะ พอดีของหนูหายอะค่ะ สามารถติดตามช่องทางไหนได้บ้างคะ
สามารถสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยครับ
นี่ไง กระเป๋าตังค์แล้วอะ
ใช่
มีข้อมูลตรงกันหนึ่งชิ้นนะครับ นี่เลยครับ น้องชื่ออะไรครับ
จุฑารัตน์ค่ะ
โอเคครับ พี่ใส่ข้อมูลให้แล้วครับ
ขอบคุณค่ะ
เราไปกินก๋วยเตี๋ยวกัน
สุดท้ายนี้พวกเราขอฝากไว้ว่า คืนของสะดวก
โปร่งใส
ด้วยแอปพลิเคชัน
อาร์ อาร์ ยู
ฮีโร่
ขอบคุณครับ
เย้